โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆ อาทิตย์นี้เนาะทริปนี้อาทิตย์นี้อยู่ที่นาแสนสุขเนาะ อันนี้ต้องขออนุญาตนะครับ เรา ผมไลฟ์ ตอน ค่ำเนาะ <laughs> พอดี คางานนะครับทำงาน ก็เลยขออนุญาตไลฟ์ตอนเย็นแล้วกันเนาะ วันนี้ก็ มาที่นาแสนสุขเนาะ โดยเจ้ารีโวก็วันนี้ก็มาที่ นาแสนสุขก็มีกิจกรรม ก็มีทั้ง ตกปลา ปลูกต้นไม้ นะครับ แล้วก็ ทำความสะอาด บ้านนะครับ แล้วก็อื่นๆอีกมากมายเนาะมัน งานมันเยอะครับ ถ้ามาที่นาแล้วเนาะ นะครับ ก็เดี๋ยวพามาเดินดู บ้านก่อน เที่ยวนี้เรามาที่ นาแสนสุขกัน นะครับ ก็ บริเวณ พื้นที่ นะครับ เมื่อกี้ก็ไปตกปลามาก็ได้ประมาณเกือบ 10 กิโลเนาะเป็น ทั้งปลาขาวปลานิลนะครับ อันนี้ก็บรรยากาศข้างๆบ้าน ก็พาเดินดูรอบๆบ้านเนาะก็ไม่มีอะไรวันนี้ช่วงกลางวันไม่ได้ไลฟ์ ไม่ได้พาดูตอนปลูกต้นไม้ นะครับ มาครับมาดูแม่บ้าน ทำอาหาร นะครับ อันนี้แม่บ้านมาทำอาหาร ทำอะไรอยู่ครับ นี่มีเมนูอะไรบ้างคะโอ้
ไม่อยากบอก
แม่บ้านเหงื่อแตก
ร้อน
ร้อนนะครับ
อย่ามาถามตอนร้อน
อ๋อตอนนี้
เดี๋ยวโดนมีด
โอ้โหงานเข้าครับ <laughs> ขออนุญาตเลยอู้นี่ครับมาดูปลาครับ อู้ทำไมจะโชว์ปลาได้ โอ้โหปลาเต็มเลยครับ นี่ฮะ นี่ปลาที่เราตกมาครับคุณสายบินตกได้อย่างเยอะเลยครับวันนี้คุณแม่บ้านเขาเก่งครับ วันนี้เก่งวันนี้ ชนะนะครับวันนี้เขาชนะ ยิ้มไม่หยุดเลยครับยิ้มไม่
มัวละมัวละนั้นอันนั้นคน
หยุดเลย อันนี้ทอดปลานะครับ เมนูทอดปลา อันนี้ส่วนนี้ด้านหลังนะครับ ข้างหลังมีแทงน้ำ นะครับมี ปั๊ม นะครับอยู่ตรงนี้ เนาะ เดี๋ยวมาดูรอบๆบ้านครับนี่อันนี้ด้านหลัง นะครับอันนี้ด้านหลังแต่มืดแล้วครับมืดแล้วเนาะ ก็มาดูเดินดู นู่นครับบรรยากาศ สุดยอดขนาดกลางคืนนะฮะบรรยากาศ อันนี้ข้างบ้านนะครับ สวยไหมฮะบ้านก็จะออกสไตล์ กึ่งๆนะครับ ในเมืองด้วยแล้วก็เป็น ทุ่งนาด้วยเห็นไหมฮะบ้านมีห้องแอร์2ห้อง ครับ พ่อกับแม่ พี่ชาย เป็นโรคความดันต้องอยู่กับแอร์นะครับ นี่ฮะ เดินดูรอบบ้านค่ำๆ ก็นิดหน่อยเนาะ พอจะได้เจอกัน ตอนเย็นๆ นะครับ เดี๋ยววันไหนว่างก็ ค่อยมาดูกลางวันกัน เนาะโอเคครับ แล้วก็ขอ นำเสนอนะครับ แค่นี้ บ๊ายบายครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ